หนูไม่ได้ใส่หนูก็ออกมาลุก โอเค
ได้ได้ได้
อ่ะ
ชอนยิงหิวข้าวอ่ะ
โอ้กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
กินข้าวยังไม่
คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่น่ารักใช่ไหม
น่ารัก <laughs> น่ารัก
จริง
คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนชื่ออะไรนะน้องส้มปะ โอ้ อุ้ย <laughs> น้องร้องไห้เหรอ น่ารักอ่ะ
아, 찡찡 쏘있다. 아니, 페이스 요만해. 페이스
<laughs>
아니, 너무 예뻐요.
อ๋อ
Amazing สวย
อ๋อน้องเขิน
น้องชาวพือซอจริงๆสวยมากๆตกใจ
อ่าตกใจ
แล้วก็ซอทูไม่ใช่น้องชาวจริงๆสวยมาก
อ่า
She's maybe 연예 인.
ๆ我们是가시 ไม่ได้
โอเค
찡카.
<laughs> สวยน่ารักน่ารักอืม
น่ารักน่ารักได้ได้
ปาไปเอาน้ำนู่นมุนมุน
I need นะฉันต้องการนะ
over there yes โอ้ยซออาลูกไปไปไป ว้าย ว้าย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 
물이 따뜻해. 괜찮은데? 무서워, 끓어와, 끓어와. 챙아, 나 좀 살려줘.
สนุกเขาแหละ โอ้ยทุกคนหนูไปกดอะไรไม่รู้เนี่ย
와. 에ทุกคนคิว
<laughs> ช่องนี้ไลฟ์ดีสุดครับจริงหรือเปล่า ทุกคนยังกดใจไม่ครบ500,000เลยอ่ะขอกำลังใจได้ไหมคะ ทุกคนขอกำลังใจขอ500,000ได้ไหมอ่ะ เอมี่สู้ๆขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
พี่เชียร์ไม่เป็นไร
ไม่ คือตอนนี้
โอ้ได้ I'm ready
ไป
나 무섭다 끓어.
아니 다들 프로페셔널 걸 내가 할 수 없다. 제발 얼굴에만 하지 말아주
สาวจีนมาแล้วค่ะ
얼굴에만 no.
โซอาซนมากเลยอ่ะ เออ ไหนไหนไหน ช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วย
Everyone don't understand เวที understand stand เวที
ไซตามะอยู่ไหนไซตามะจีนอยู่ไหน
이뻐
เอปโย
Korean love me?
สวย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 
예쁘다.
예쁘다 예쁘다
หล่อมาก
เอาจริงๆหล่อหล่อมาก 예쁘다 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 number one.
Hello everybody.
예쁘다 number one.
Welcome to the คูบอน
ๆไปไป ไปทุกคน เอาครีมไปให้แน็กเลย เอาไปแล้ว ให้พี่แน็กไปแล้วค่ะ ทุกคนหนูต้องเอา หนูอ่านคอมเมนต์ช้านิดนึงนะ เพราะเครื่องซออาเป็นภาษาเกาหลี หนูเปิดอีกเครื่องนึงอยู่ สะอา คนนี้น่ารักอ่ะทุกคน คนนี้น่ารัก มีแต่คนสวยๆวันนี้
유티나 이거 어딨어? 어딨어?
어딨어? 예, 내 반갑소. ปอกับตาตาเนื้อเย่ สวยสวยไวไว today very สวย
โอ้ยพี่
โอ้ยอยู่นี่
<laughs>
สูงมากเลย
สูงมาก
Do you have boyfriend? โอ้ เย่เย่เย่
แสบมาก ไปไหนดีไม่ไหวแล้วตอนนี้ ทุกคนช่วยด้วย อ่ะจิน ซา ไปหา จินจินจิน ทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วย มันผู้ประสบภัยมากตอนนี้
하나 왜 없어? 없어? 괜찮아, 괜찮아. 내가 지켜줄게.
พี่ซออาปกป้องฮานานะ Save me.
ทุกคนน้องฮาน่าสวยมากอ่ะ ซอฉันกลัว ดีค่ะ ซออาน้องหงหงคริสติน่า
아, 그랬구나.
PGT อยู่ที่นี่ PGT อยู่ที่นี่ PGT โซอามาแล้ว
PGT อยู่ที่ไหน
อยู่นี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 ่
PGT PGT
วอเดน
เจ้าจูเจ้าจู
เจ้าชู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 
ได้ไหมคะ เจ้าจูเจ้าจูเจ้าชู
Yes เจ้า
ได้ได้โกรันโกรันเจ้าจูใช่ไหม
เจ้าชูเจ้าชูคาสโนบาใช่ไหม
เจ้าจู ได้
No
โอ้ย
No ใช่
โอ้ my god เจ้าจู
เจ้าชู
เจ้าชู
สวยมากคิดถึงคิดถึงสวยมาก
กิต
No
ตอนนี้
No คาสโนบาไม่ใช่
ไม่ PGT โอ้ลูกเอ้ย ได้นะ
ซออากล้องนี้หน่อย
กินไหมกินไหมกินไหม
อ๋อ
กินไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเยอะๆนะคะ
กินไหม กินเยอะๆกินเยอะ
กินเยอะๆไม่เป็นไร
โกลันก็มาใช่โกลันมาค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
โอ้จระเข้โอ้สบายดีไหมคะ
PGT คาสโนบาทุกคนว่าทุกคาสโนบา
สบายดีไหมสบายดีไหมคะได้ได้ได้
สบายดีมาก
สบาย
สบายดีมาก
ดีไหม
สบายดีสบายสบาย
สบายดีไหม
We together dance Golan's new song. Can together dance Golan's new song.
อ่าจริงเหรอโอเคโอ เคโอเคโอเค
Golan have new song. Okay, we together.
You follow me, okay?
Okay, follow you.
แป๊บนึงนะทุกคน
ก็
ลุงลังอะไรหมดเลยตอนนี้
ได้
มีร้องเพลงด้วย
น้อย
ก็ได้น้อย
น้อยน้อย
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 ทำได้แต่คอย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  ก็หัวใจ ฉันนั้นมันล่องลอยลอยไปอยู่กับเธอ Yes again ก็ได้แต่
Okay, ก็ได้
ที่ทำน้อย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 เมื่อไหร่จะยิ้ม smile smile ยิ้มแต่ที่ฉันคอย มีใครตรงนี้ มีใครตรงนี้น้อยใจบ่อยๆ แล้วเธอ มาเป็น my boy yes finish
อ๋อ finish. โอ้ new song, good song, good song.
ได้ได้ได้
ดีดีดี
ดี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 ถึงหมดเมื่อไม่ไม่
ดีดีดี Hi สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคน
ตัวสวยจังเลยตัวจริงสวยมากๆทุกคน
น่ารักมาก
So slim, so slim and so tall, so tall. ตัวสวยมากๆทุกคนจริงๆสวยตัวจริงๆจริงสวย PGT ตัวตัวจริงจริงสวยสวยมาก
Mama Christina.
I like your hair. Yes, sweet.
I like you.
I will can.
ได้
ผงหอมมากอะ
โอ้ย กินข้าวหรือยังคะ이거กิน
กินแล้วกินแล้วคุณกินไหม
ใช่ไหม กินข้าวกินข้าว
You stay in Thailand how many days this time?
Five?
Five? Yeah. Only 5 days. Yeah. When you go back Korea?
Six.
16.
Yeah.
Today 14.
Yeah.
14 days.
ทุกคนขอ1
Today.
ล้านใจนะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูยาวๆเลย
ได
ฝากทุกค้นขอใจให้ถึง1 ล้านนะ เปิดการมองเห็นให้น้องนะคะ
So short.
หนูจะได้ไลฟ์ให้ตลอดเลย
Next time you stay in Thailand how long?
I don't know, no plan, but thinking, thinking.
Last time how long? Last time how long?
How long last time?
อยากไปดูใครทุกคนเดี๋ยวจะพาไป อยากไปดูใครคะ
I'm sorry, my culture.
อยากให้น้องไปอยู่กับใครเดี๋ยวหนูพาไป
You stay in Thailand 4 months.
Ah, before
Before.
4 months.
พิมพ์มาก่อนนะ
ได้ I living in 4 months, Thailand.
Korean visa can stay.
Yes.
ขุยอันขุยอันน้องไม่เห็นเลยนะ
ได้
เข้าใจเข้าใจ visa
แกงนี้ล่ะ
stay 3 months.
Yes, 3 months.
ดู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 เขาเล่นกันดิ
One month more. ได้ได้ได้
วีซ่าเข้าใจเข้าใจเหมือนกันเหมือนกัน This time I do stay in Thailand 3 months.
아 진짜?
Yeah, visa only 3 months, same
아 ได้ได้ same same ได้ได้ได้
And then have to go back.
ได้ได้ได้เพราะว่าคริสติน่า many many love you love you.
คิดถึงคิดถึงซออาคิดถึงคิดถึงซออาทุกคน
อุ้ยกินยายานะคะซอซอนั่น이거
Yesterday you play?
ได้
Play already.
Play already.
สนุกไหม
สนุกสนุก
สนุก
ได้
คุณ play อยู่ที่ไหน Yesterday you play where?
Yes, people concert
Oh, people.
ได้
Oh, okay.
น้ำหมดน้ำหมด
คนคอนเสิร์ต
น้ำ
You water out of water เหรอ water water
อ่ะ water water ได้ได้ได้
มี water ไหม
ได้
อ๋อมี
โอเค
ไม่มี
โอ้
ไม่มีอ๋อ
อ่ะสิโอ้คริสเตีย
โอเคโอเค
ไม่มี
I have.
ไปไปเล่นน้ำ
โอเคเล่นนะเล่นนะ
Water you ran out of water ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไปเฮ้ยน่ารักอะชุดอะ ไปไปเออ
Be careful, be careful. ลาวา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 คือ
กลัว ป้าทุกคน พาไปเดินรอบๆซออาหนูเดินนี่ หนูจะขึ้นทางนี้ได้ยังไงทุกคนซออาจะให้หนูขึ้นทางเนี้ย โอ้ ว้าว ดูตัวแสบ ไปตามมา ซออาเปียก ซออา ไปเยี่ยว ไม่โดนไม่โดนโคชเซอร์โคชเซอร์ เบลขัดว้าย ว้าย น่ากลัวทุกคน
ไซตามะมานาตาไล ไซตามะมานา
ดูแสบ
아니 이거ไม่ได้이게ไม่ได้ทำยังไงดี
โอ้ ทุกคนไซตามะน่ากลัว
ไซตามะไซตามะมันอันตรา
ไซตามะน่าอันตรายเกินไป
ย โอ้ 진짜มันอันตราย
กินรีบ
สวย สวย สวยไหม สวย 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 ซออา
Dinosaur. Look at her. น้ำหมดยังอ่ะ
มี
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ